สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast อี พี ที่ สิบเก้า ผมไม่อยากพูดคำนี้เลยครับ แต่ว่าวันนี้ Day หนึ่ง ครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี สิบเก้า ของ No Fap Challenge Podcast นะครับ วันนี้ Day หนึ่ง ครับ เพราะว่าอะไร เพราะ นั่นแหละครับ เหตุผลอย่างที่รู้กันนะ ผมแตกเรียบร้อยนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับก็คือตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกเนาะ อย่างที่บอกว่ามันมันไม่สะดวกที่จะอัดข้างในห้องนะครับ ก็อาจจะอัดข้างนอกนะครับ แล้วก็ด้วยความไม่สะดวกหลายๆอย่างเนาะ ผมหายไปเลย สามสี่ วันยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ เรียกว่ามาสารภาพบาปนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติมี หมู่แมกไม้แล้วก็มีเสียงนกร้องไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้ Day หนึ่ง อีกรอบนะครับ ใน อี พี สิบเก้า เนาะ จริงๆมันควรจะเป็น อี พี เท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ใช่ไหมอืม จริงๆมันควรจะเป็น อี พี ยี่สิบสอง เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ก็เป็น อี พี ที่ สิบเก้า เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ หายไป สามสี่ วันเนาะ คิดถึงกันหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดติดตามเพิ่มนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ วันนี้ Day หนึ่งครับ ก็ พูดคำว่าวันนี้ Day หนึ่งเนี่ย สามสี่ รอบแล้ว ไม่ใช่อะไรเลยนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะครับ <coughs> คือยอมรับตรงๆว่าว่าช่วง ช่วงวีคที่ผ่านมาเนาะ ช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมา ผมเครียดมากจริงๆนะ แล้วผมพูดตรงๆเลยนะครับว่าการที่ผมไม่ได้มาอัดพอดแคสต์ เอ่อ No Fap Challenge เนี่ย ทุกๆวันเหมือนเหมือนที่ผ่านๆมา มันส่งผลต่อการตัดสินใจสูงมากเลย อย่างที่บอกครับว่าหนึ่งในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผม keep going กับการ กับการทำ challenge นี้ได้ก็คือทุกคนนะครับ แล้วก็คือพอดแคสต์รายการนี้ที่ผมต้องอัดทุกวันทุกคืนก่อนนอนอะไรเงี้ย ซึ่งพอมันไม่ได้ทำต่อเนื่องกันสามวันอ่ะ โอ้ผม ผมเป๋เลย ผมยอมรับเลยว่าตอนนั้นอ่ะ ผมคิดหนักมากครับ แต่แบบ มัน มันเขาเรียกอะไรวันนั้นนะ มันนั่งคิดวนว่า อืม เราจะดูดีไหมอ่ะ ไม่ใช่วันนั้นเราก็คือ ก็คือเมื่อวาน นั่งคิดวนว่าจะทำดีไหม จะดูดีไหมเนี่ย ประมาณ สามสี่ รอบติดเลยนะ หนึ่งวันเนี่ย นั่งคิดวนแบบประมาณ ไม่ใช่ สามสี่ รอบสิเกิน น่าจะประมาณ หกเจ็ด รอบเลยครับ ว่า ว่าเออ เราไงดีวะ เอาไงดีวะ เครียดมากเลย อยากดูมากเลย อย่างนู้นอย่างนี้ พยายามชิฟโฟกัส พยายามเปลี่ยนโฟกัสไป ไปสนใจอย่างอื่นแล้ว แต่มัน มันพูดตรงๆมันอดไม่ได้นะครับ แล้วก็เลย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ไม่เป็นไร เรา เรายอมรับว่าเราแพ้ครั้งนี้เนาะ แล้วก็มา มาบอกกับทุกคนว่า เฮ้ย ขอ ขอเริ่มใหม่ นะครับ ขอเริ่มใหม่ ก็ <coughs> วันนี้ก็เป็น อี พี สิบเก้า นะครับ แต่ว่าเราเริ่มเป็น Day หนึ่ง ใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เป้าหมายเนี่ย ก่อนอันนี้เป็น Day สิบแปด ใช่ไหม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แสดงว่าคือผมมาแตกวันที่ เอ่อ มาแตกใน Day ยี่สิบสอง ถูกไหม แสดงว่าเป้าหมาย ขอโทษทีนะที่อาจจะมีกระแอม บ่อยหน่อยพอดีไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยสบายนะคือกิน เพิ่งกินของทอดมาแล้วมันแบบอาจจะมีกระแอมนิดนึงขอโทษที เอ่อต้องบอกว่าเราเราไม่ใช่เราดิผมเนาะ ผมเนี่ยแตกตอน อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดหรือว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะอาจจะไม่ได้อัดคลิปแต่ว่านั่นแหละเป็นวันที่ผมผมโดน <laughs> ผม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 แตกนะครับผมพลาดนะ อี พี ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ ตั้งเป้าหมายครั้งหน้านะครับตั้งเป้าหมายที่สามสิบวันเลยนะเพราะตอนแรกเราตั้งเป้าหมายที่เจ็ดวันนะแล้วผมก็ทำได้นะครับสิบห้าวันทำได้นะครับรอบนี้นะครับตั้งเป้าหมายที่สามสิบวันเลยเพราะว่าถ้านับกันจริงๆแล้วมันคือยี่สิบเอ็ดวันแล้วนะมันอีกแค่เก้าวันก็ครบสามสิบเพราะฉะนั้นก็ตั้งเป้าไว้ที่ สามสิบวันเลยนะพอดีเลยนะครับกำลังจะปีใหม่ก็ถือว่า อ่ะเริ่มต้นปีใหม่กันนะครับ โอเคสำหรับใครนะครับที่วันนี้วันนี้ไม่ได้มีแชร์ริ่งอะไรนะเพราะว่าด้วยความที่มันมีเสียงแทรกนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยจะอาจจะไม่ได้มีการแชร์เยอะนะกลัวกลัวพวกเราเขาเรียกอะไรรำคาญหูนะครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะมาบอกทุกคนว่าอ่ะเรา set zero กันใหม่ นะครับเริ่มต้น day หนึ่งกันใหม่นะครับแล้วก็ ลุยกันใหม่ นะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยผมสัญญาแล้วหลังจากนี้จะมานั่งอัดทุกวัน นะครับผมน่าจะอัดแล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องไม่ได้อยู่เงียบๆเนี่ยอีกประมาณอีกประมาณ สี่ห้า อี พี นะต้องขอโทษล่วงหน้าเลยนะครับขอโทษล่วงหน้าเลย แต่หลังจากนี้จะมาอัดให้ได้ทุกวันแล้วเพราะผมรู้แล้วว่าการอัดพอดแคสต์เนี้ยทุกวันมันช่วยให้ผมจัดการตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับและการหยุดอัดไปแค่สามวันสี่วันเนี่ย เละเลยครับเละจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากจะเลิกติดหนังโป๊เหมือนผมนะครับก็คืออยากเลิกติดถาวรเลยหรือว่าอาจจะแค่อยากดีท็อกตัวเองนะครับเจ็ดวันสิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเอาไว้เลยนะครับผมจะอยู่เป็นเพื่อนคุณตลอดเส้นทาง ต่อให้วันนี้คุณพลาดเหมือนผม <laughs> ต่อให้วันนี้คุณพลาดเหมือนผมนะครับก็ไม่เป็นไรให้อภัยตัวเองเราไปต่อยังไงผมก็ยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ เราไปด้วยกันแน่นอนนะครับจนกว่าจนกว่าเป้าหมายของเราคือ day หกสิบหก แบบต่อเนื่องกันเนาะอย่างที่บอกคือหกสิบหก day เนี่ยเป็นเป็นวันที่สมองมันจะได้รับการเขาเรียกอะไร recover แล้วก็ไม่กลับไปติดอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายแรกคือหกสิบหกวันเนาะเราเบรกเอ่อเขาเรียกอะไร กันเป้าหมายออกมาเป็นเล็กๆเป็นสามสิบวันก่อนนะครับครั้งนี้สามสิบวันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ